คนทางไกลของคุณเขาอยากจะบอกอะไรคุณเวลานี้ คนทางไกลที่คุณคบที่คนคุย เขาอยากจะบอกอะไรกับคุณเวลานี้เป็นพลังงานโดยรวมเป็นดวงแรนดอมนะ จากการที่คุณสองคนอยู่ห่างไกลกัน จากการที่คุณสองคนอยู่ คนละที่คนละทาง ต่างถิ่นต่างบ้านต่างเมือง เขาอยากจะบอกอะไรกับคุณเวลานี้ เรามาดูพลังงานโดยรวมกันนะเป็นพลังงานแรนดอมนะ เขาอยากจะบอกอะไรกับคุณ ห้าใบนะ เขาอยากจะพูดอะไรกับคุณเขาอยากจะบอกอะไรกับคุณ ชาวธาตุดินประสบกันก่อนคนคนนี้ชาวธาตุดิน เวลาเขามีความเวลานี้เขามีความนิ่ง เขาอยากอยู่กับตัวเองชาวธาตุลมเมถุนตุลกุม เขาอยากพูดคุยกับคุณนะคนทางไกลคนนี้เขาอยากพูดคุยบางสิ่งบางอย่างกับคุณ เขาอยากเจรจาอยากพูดคุยกับคุณสามเหรียญประสบกันมังกร The Hermit บางครั้งคนคนนี้อยู่เป็นคนนิ่งเงียบบางครั้งเป็นคนอยากอยู่สันโดษ ความคิดของเขาบางครั้งเขาอยากอยู่สันโดษนะคนคนนี้ เวลานี้เขาค่อนข้างที่จะมีความคิดต่างๆนานาคนนี้คนต่างไกลของคุณ คนนี้มีการงานมั่นคงนะ เขาคิดถึงคุณนะเวลานี้คนคนนี้ เขาอยากจะบอกว่าเขาจะเริ่มต้นอยากจะเริ่มต้นใหม่กับคุณ คนคนนี้อยากจะเริ่มต้นใหม่กับคุณบางครั้งมีความลังเลเกิดขึ้นบางครั้งมีความอยากจะเริ่มต้นกับคุณ คนคนนี้มีการรอคอยบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้นนะเขารอคอยวันเวลาที่จะมาถึง The World คนนี้คนทางไกลจริงๆคนนี้เป็นคนทางไกลจริงๆ The World นะต่างถิ่นต่างบ้านต่างเมืองต่างภาษา เขาคิดถึงคุณคุณคิดถึงเขาคนคนนี้เขาคิดถึงคุณนะชาวธาตุน้ำกรกฎพิจิกเนี่ย คนคนนี้เขารักคุณนะ เขาอยากจะมาสร้างครอบครัวกับคุณสีไม้เท้าเมษสิงห์ธนูคนคนนี้เขามีความคิดที่จะมาพูดคุยกับคุณ เขาอยากจะมาพูดคุยกับคุณคนคนนี้อยากจะเจรจากับคุณเจรจากับคุณ อยากจะมาเริ่มต้นกับคุณคนคนนี้มีความคิดอยากจะเริ่มต้นกับคุณนะคนคนนี้เขารู้สึกดีกับคุณมากๆถึงแม้บางครั้งบางเวลาเขามีความคิดลังเลต่างๆนานาคนคนนี้ แต่เวลานี้การรอคอยของเขามาถึงเขาจะมาหาคุณเขาจะ ติดต่อหาคุณเขาจะมีการชัดเจนกับคุณเขาจะมาสร้างครอบครัวกับคุณ คนคนนี้เขาคิดแล้วเขาทบทวนแล้ว เขาจะมาหาคุณการเวลาที่รอคอยของเขามาถึงแล้ว เขาจะมาสร้างครอบครัวกับคุณนะคนทางไกลคนนี้เขาจะกลับมาสร้างครอบครัวคุณ เขาจะมาเริ่มต้นชีวิตใหม่กับคุณนะคนคนนี้